หลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตนะคะ ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Master of Business Administration หรือว่าเราใช้ชื่อย่อว่า เอ็ม บี เอ นะคะ หลักสูตรนี้นะคะมีทั้งหมด สอง โปรแกรมด้วยกัน โปรแกรมแรกจะเป็น Twilight เอ็ม บี เอ นะคะ Twilight เอ็ม บี เอ จะเรียนตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ตอน หกโมงเย็นถึง สามทุ่มนะคะ แล้วก็นักศึกษาสามารถสำเร็จการศึกษาได้ coursework ภายใน หนึ่ง ปีนะคะ ค่าใช้จ่ายตลอดหลักสูตรเท่ากับ หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ อีกโปรแกรมหนึ่งจะเรียกว่าโปรแกรม Exec เอ็ม บี เอ นะคะ ก็คือเรียนวันทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึงทุ่มหนึ่งนะคะ เก้า ชั่วโมง สาม วิชานะคะ สามารถสำเร็จการศึกษาได้ใน หนึ่ง ปีครึ่งนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายตลอดหลักสูตรเท่ากับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะคะ หลักสูตร เอ็ม บี เอ นะคะ มีโครงสร้างหลักสูตรก็คือจำนวนหน่วยกิตทั้งหมด สามสิบหก หน่วยกิตนะคะ แล้วก็มี สอง แผนการศึกษา แผนการศึกษาแรกคือแผนกจะทำวิทยานิพนธ์ นักศึกษาที่ทำวิทยานิพนธ์ก็จะเรียนวิชาบังคับทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด หน่วยกิตนะคะ แล้วก็วิชาเลือก สาม หน่วยกิต แล้วก็เป็นวิทยานิพนธ์อีก สิบสอง หน่วยกิตนะคะ ส่วนนักศึกษาที่เลือกแผนขอนะคะ แผนขอจะทำการศึกษาค้นคว้าอิสระ เรียนวิชาบังคับทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด หน่วยกิต วิชาเลือก เก้า หน่วยกิตนะคะ แล้วก็การศึกษาค้นคว้าอิสระอีก หก หน่วยกิตนะคะ กิจกรรมในหลักสูตรนะคะ ถ้าเป็นก่อนโควิดเนี่ย เราจะมีการพานักศึกษาไปดูงานต่างประเทศนะคะ แต่ว่าช่วง สอง ปีที่ผ่านมานะคะ เราก็ไม่ได้พาไปดูงาน เราก็เป็นทุนสนับสนุนวิจัยให้แทนนะคะ แล้วก็เรามีการไปดูงานในประเทศ สัมมนาทัศนศึกษานอกสถานที่ทุกปีนะคะ แล้วเราก็มีกิจกรรม Business Game นะคะ เรามีการเชิญวิทยากรจากภายนอกมาบรรยายให้กับนักศึกษาได้ฟังได้ทราบนะคะ ทุนการศึกษานะคะ เรามีทุนการศึกษาให้สำหรับทุนเรียนดีนะคะ สำหรับนักศึกษาที่ได้เกรดตั้งแต่ สามจุดสองห้า ขึ้นไป สามารถขอทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ เป็นทุนส่วนลดค่าหน่วยกิต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ เรามีทุนศิษย์เก่าส่วนลดค่าหน่วยกิต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็สำหรับบุคคลทั่วไป เรามีส่วนลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในเรื่องของทุนการศึกษาอันนี้ส่วนลดค่าหน่วยกิตตรงนี้นะคะ เอ่อ แล้วแต่ปีการศึกษานะคะ บางปีเราก็จะมีส่วนลดให้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือบางปีถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นส่วนลดค่าหน่วยกิตนะคะ สำหรับนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อที่หลักสูตรได้นะคะ เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า เก้า เจ็ด สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ ต่อ หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ นะคะ หรือว่าอีเมลมาก็ได้นะคะ เอ็ม บี เอ รังสิต แอท ฮอตเมล ดอท คอม นะคะ ขอบคุณค่ะ